Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะลูกในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจอกันใน Test 3 นะคะลูก How much does she pay นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวข้อสอบในครั้งที่ 3 กันนะคะลูกว่าสอบอะไรบ้าง มีเนื้อหาแบบไหนบ้างนะคะลูก วันนี้คุณครูจะถามเกี่ยวกับจำนวนนับที่เป็นการใช้จ่ายเงินนะคะลูก แบบฝึกหัดเหล่านี้จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะลูก เพราะฉะนั้นนะคะลูกแบบฝึกหัดเราจะเขียนลงในสมุดนะคะลูก ดังนั้นนะคะแบบฝึกหัดหนูจะต้องเขียนทั้งเมนูแล้วก็โจทย์ทั้งหมดลงในสมุดด้วยนะคะลูกหนูถึงจะสามารถทำข้อสอบหรือแบบทดสอบของครูได้นะคะ คุณครูเก็บคะแนนด้วยนะคะลูกพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเราจะมาดูเมนูนะคะหรือว่าเมนูนะคะรายการอาหารต่างๆนะคะ ที่สามารถซื้อได้มีราคาเท่าไหร่นะคะลูกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะลูกเมนูก็คือรายการนะคะ A bottle of water, a bottle of water 10 บาท น้ำหนึ่งขวดราคา 10 บาท A cup of hot coffee, a cup of hot coffee 25 บาท กาแฟร้อนหนึ่งถ้วยราคา 25 บาท A cup of hot chocolate, a cup of hot chocolate 30 บาท ช็อกโกแลตร้อนหนึ่งถ้วยราคา 30 บาท A glass of milkshake, a glass of milkshake 30 บาท นมปั่นหนึ่งแก้วราคา 30 บาท A carton of juice, a carton of juice 18 บาท น้ำผลไม้หนึ่งกล่องราคา 18 บาท A slice of cake, a slice of cake 20 บาท เค้กหนึ่งชิ้นราคา 20 บาท A slice of sandwich, a slice of sandwich 12 บาท แซนด์วิชหนึ่งชิ้นราคา 12 บาท And the last, a bag of cookie, a bag of cookie 15 บาท คุกกี้หนึ่งถุงราคา 15 บาท ค่ะหลังจากที่เรารู้จักชื่ออาหารแล้วก็ราคาสิ่งของเหล่านี้แล้วนะคะ ลูกจากรายการหรือว่าเมนูข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนคำตอบนะคะ ลูกที่เป็นจำนวนนับหรือเงินที่เราจะต้องจ่ายนะคะ ลูกซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ Number one, Lucy buys a slice of cake and a cup of hot chocolate. How much does she pay? Lucy buys a slice of cake and a cup of hot chocolate. How much does she pay?
Blah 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 baht blah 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 baht นักเรียนก็ดูนะคะลูกข้อ 1 เขาพูดถึงอะไรคะ Lucy buys a slice of cake. Lucy ซื้อเค้ก1ชิ้น and a cup of hot chocolate แล้วก็ช็อกโกแลตร้อน1ถ้วยนะคะลูก เพราะฉะนั้นเขาถามว่าลูซี่จะจ่ายเงินกี่บาทนะคะ นักเรียนก็นำจำนวนสิ่งของที่เพื่อนซื้อนะคะลูกมานับรวมกัน แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือเติมลงไปตรงคำตอบนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้อที่ 2 ค่ะ Next. Number two. Jeff buys two bottles of water and two slices of sandwich. Jeff buys two bottles of water and two slices of sandwich. How much does he pay? How much does he pay? Blah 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 baht. Blah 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 baht. ข้อที่ 2 นะคะลูกเขาถามว่าเขาบอกว่าเจฟเนี่ยซื้อน้ำ2ขวด แล้วก็ซื้อแซนด์วิช2ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเจฟเนี่ยจะจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะลูก นักเรียนก็นำจำนวนสิ่งของอยู่ในเมนูนะคะลูกนำไปรวมกันแล้วก็เขียนจำนวนนับเป็นตัวหนังสือมาตอบนะคะลูกต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ Next. Number three. Lynn buys a carton of juice and a bag of cookie. Lynn buys a carton of juice and a bag of cookie. How much does she pay? How much does she pay? Blah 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 baht. Blah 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 baht. ค่ะในข้อที่ 3 ก็คือ Lynn buys a carton of juice and a bag of cookie. ลินซื้อน้ำผลไม้1กล่องและคุกกี้1ถุงนะคะลูกเขาถามว่าลินจะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะลูกตรง blah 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 ก็คือให้นักเรียนนำจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายมาเติมนะคะ Number four. Frank buys a cup of hot coffee and a slice of cake. Frank buys a cup of hot coffee and a slice of cake. How much does he pay? How much does he pay? Blah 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 baht. Blah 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 baht. ข้อที่ 4 นะคะก็คือแฟรงค์ซื้อกาแฟร้อน 1 ถ้วย แล้วก็เค้ก1ชิ้นนะคะลูก เพราะฉะนั้นนะคะแฟรงค์จะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะ นักเรียนก็ไปดูที่เมนูนะคะลูกว่าเขาจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทตรงคำว่า blah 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 นะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในข้อที่ 5 นะคะลูก Next.
Number 5. Sam buys a bottle of water and two glasses of milkshake. Sam buys a bottle of water and two glasses of milkshake. How much does he pay? How much does he pay? Blah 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 baht. Blah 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 baht. ค่ะ เขาบอกว่าแซมซื้อน้ำเปล่า1ขวด แล้วก็นมปั่น2แก้วนะคะลูก เพราะฉะนั้นแซมจะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะลูก ตรง blah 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 นักเรียนก็ไปดูที่รายการอาหารนะคะลูกด้านหน้าว่า เขาจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะลูกในข้อที่ 5 นะคะ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่เราทำในวันนี้นะคะลูกจะมีทั้งหมดข้อละ 2 คะแนนนะคะลูก ค่ะ ในแบบฝึกหัดในข้อความหรือว่าคำศัพท์บางตัวคุณครูอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ตกไปก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งต้นฉบับที่ถูกต้องนะคะ ลูกไปให้เด็กๆที่เรียนอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ครูน้อยก็มีมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะลูก บ๊ายบาย see you again next time.